สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Journey Renew นะครับหรือคัมภีร์แฟนตาซีนั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่านะผมมาเลิกเกมนี้ไปสักระยะหนึ่งประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ในกลับมาแล้วนะครับโดยการที่มาเล่นเซิร์ฟเวอร์7นะเพิ่งซื้อต่อ ID มาเมื่อคืนนะก็คือประมาณ 9,500 บาทนะครับแต่ว่าเติมไปวันเดียวเนี่ยประมาณเกือบ 50,000 นะฮะก็ จะมาในส่วนนี้คือเปิดตัวเลยนะครับก็จะมาเปิดในส่วนของนี่ฮะพระกษัตริย์ครรภ์นะฮะในส่วนตรงนี้นะ ตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะเป็นไฮไลท์นะผมจะเปิดนะฮะมาเปิดจำนวน513 ใบนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่า ผมจะเกลือแค่ไหนนะถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมในเกม Demon Legend เนี่ยนะบอกได้เลยนะผมดวงการันตีนะเพื่อนๆนะก็มาช่วยกันลุ้นดูนะว่าผมจะทำตัวนี้เนี่ยในภายในงบ ในส่วนของหยกเนี่ย513เนี่ยจะทำได้14ดาวหรือเปล่านะณตอนนี้เนี่ยคือ8ดาวแล้วนะจาก8ดาวไป14ดาวผมว่ามันใช้ตัวละครเยอะมากๆเลยนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมจะเปิดให้หมดเลยนะให้หมดเลยนะเอามาดูนะครับว่าเปิดได้กี่ตัวยังไงนะ เริ่มเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหากไม่มีเสียงนะผมอ่ะถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยผมอ่ะโดนบล็อกโดนลบวิดีโอไปหลายหลายคลิปเหมือนกันนะสำหรับในส่วนของคัมภีร์แฟนตาซีเนี่ยผมก็เลยไม่แน่ใจว่าผมเนี่ยเปิดเสียงหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะผมเลยเงียบๆไว้ก่อนนะถ้าหากคลิปนี้เนี่ยไม่โดนแบนไปซะก่อนหรือโดนลบไปซะก่อนก็ ให้เพื่อนๆได้ชมนะในส่วนของความโชคดีของผมนะหรือความเกลือก็ไม่รู้นะโอเคครับก็ไม่เป็นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาดูกันเลยนะว่าผมจะเปิดในส่วนของเนี่ยพระกษัตริย์ครรภ์นะตัวใหม่ล่าสุดของเกม Journey Renew นะครับเพื่อเป็น เปิดตัว ID เซิร์ฟ7ของผมนะจะเปิดได้14ดาวหรือเปล่ายังไงมาดูกันเลยนะฮะ นะ10ใบแรกนะไม่ได้นะเพื่อนๆนะฮะ20ใบนะ ไม่ออกนะ ดวงการันตีมาเนี่ย มาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่มันเป็นวานอนหกหูนะ แคปไปก่อนนะ นะ ไม่มาเพื่อนๆ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ไม่มาเลยอ่ะ มาหนึ่งตัวนะ มาหนึ่งตัวนะเพื่อน โอ้นะ เปิดเสียงสักหน่อยดีกว่านะ โอ้โหนะ เดี๋ยวนะ ได้แค่หนึ่งตัวเองเหรอเนี่ย โอ้ยังดีมานะ สองตัวสองตัว นะฮะ สามตัวครับสามตัวแล้ว สามตัวฮะ
Scripture, let's go have some fun. <laughs> I brought 2 bottles of Immortal Brew. I bet the Great Sage will love them.
สี่ตัวแล้ว เหลือตัวเท่าไหร่เนี่ยนะฮะ โอ้โหประมาณครึ่งตึงนะครึ่งหนึ่งได้สี่ตัวนะเพื่อนๆนะ ห้าตัวครับ
Once all beings are liberated,
โอ้เหลือน้อยแล้วอ่ะ
realized, not until hell is emptied will I be a Buddha.
So you're
โหห้าตัวเองเหรอเนี่ย หกตัวครับหกตัว
Once all beings are
หกตัว นะฮะ ขอสัก8ตัวได้ไหมเนี่ย โอเค7ตัว
Once all beings are liberated.
7ตัวกับอีก33นะ โอ้ขอ8ได้ไหมเนี่ย อีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ออกเพื่อนๆโอ้โหเกลือสุดๆนะ ได้แค่7ตัวเองเพื่อนๆ
Everything is in a never-ending cycle.
You shall not underestimate minor wrongdoings, thinking them insignificant. After take another step. Take another. Take another step.
นะฮะ ได้แค่11ดาวเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวค่อยนะ เดี๋ยวค่อยไป เขาเรียกนะ เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บอีกทีนะครับก็520นะ520นะสำหรับหยกนะ ได้แค่ 11ดาวเท่านั้นเองครับจาก8ดาวนะสุดยอดแห่งความเกลือเลยนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะทำในส่วนของ พระกษัตริย์คันนี่เนี่ยนะฮะในส่วนนี้เนี่ย14ดาวหรือเปล่านะเดี๋ยว EP หน้าหรือคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะก็เกลืออิ่มนะเกลืออิ่มมากเลยนะครับก็พบกันใหม่เนี่ย EP หน้านะครับสวัสดีครับ